หลังจากเปิดตัว Redmi Note เก้า Series สาม รุ่นที่จีนไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ในที่สุดก็ถึงคราวของประเทศไทยแล้ว เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา ทาง Redmi นะครับ ได้จัดงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ปล่อยมาครั้งนี้ด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่น ก็จะมี Redmi เก้า ที ราคาเริ่มต้นนะครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ Redmi Note เก้า ที ห้าG ราคาเริ่มต้นถูกมาก น่าจะเป็นมือถือ ห้าจี ในไทยราคาต่ำสุดแล้วณเวลานี้เพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ไร้วี่แววมี สิบ ไอ ห้าจี อาจจะมารอบหน้าก็เป็นได้ ซึ่งทั้งสองรุ่นหน้าตาคล้าย Redmi Note เก้า สี่G และ Redmi Note เก้า ห้าจี ของจีนเลย จะว่าเป็นการรีแบรนด์ใหม่ก็ได้นะครับ ในวันนี้ผมจะขอพูดถึง Redmi Note เก้า ที ห้าจี ก่อน เดี๋ยวอีกรุ่นเอาไว้คลิปหน้า ถึงหน้าตาจะคล้ายกันมากๆก็ตาม แต่หากเราดูสเปคภายในแล้ว ก็ยังคงมีบางสิ่งบางอย่างที่ต่างกันไปนะครับ กับรุ่นวางขายในประเทศจีน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ถ้าอยากจะรู้กันแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังสรุปของ Redmi Note เก้า ที ห้าจี พร้อมกันเลย ข้อแรกถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับใครอยากจะข้ามไปใช้งานระบบ ห้าจี แล้ว พื้นที่ให้บริการ ห้าจี ตอนนี้นะครับของทั้งสองค่าย เอ ไอ เอส และ True ก็ครอบคลุมตามหัวเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศเรียบร้อย ราคามือถือ ห้าจี ก็ถูกลงเรื่อยๆเช่นกันนะครับ ตอนนี้เราสามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมือถือรุ่นนี้ราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รองรับการใช้งาน Duo ห้าจี สามารถ standby ห้าจี ได้พร้อมกันทั้งสองซิมนะครับ เป็นเทคโนโลยี ห้าจี ของค่าย MediaTek ที่ค่อนข้างล้ำหน้ามากๆ รองรับการใช้งาน ห้าจี ครบทุกคลื่นในประเทศไทยทั้ง เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ และ สามพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ รองรับคลื่นความถี่เยอะกว่าเครื่องที่วางขายในจีนอีก ซึ่งรุ่นนั้นนะครับจะไม่รองรับ ห้าจี คลื่นความถี่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ส่วนการรับสัญญาณแน่นอนว่ารุ่นนี้นะครับยังคงมากับเสาอากาศรอบเครื่อง สามร้อยหกสิบ องศา และรองรับเทคโนโลยี สี่คูณสี่ ไมโม สองกล้องถ่ายรูปด้านหลังจะเห็นว่ามี สาม ตัวเหมือนกับรุ่นที่วางจำหน่ายในจีนนะครับ แต่ถ้าดูรายละเอียดและข้อมูลของกล้องแต่ละตัวแล้วก็พบว่ามือถือรุ่นนี้จะถูกตัดกล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลออก โดยมีการใส่กล้อง Depth Sensor เข้ามาแทนสำหรับวัดระยะฉากหลังโหมด Portrait กล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวนะครับจะประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียดสูง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ขนาดเซ็นเซอร์ หนึ่งต่อสอง นิ้ว มีกล้องมาโครระยะโฟกัสใกล้สุดนะครับ สี่ เซนติเมตร ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล รองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม รองรับการถ่ายภาพ Night Mode และ Portrait Mode ส่วนกล้องถ่ายรูปด้านหน้านะครับจะให้มา หนึ่ง ตัว ความละเอียด สิบสาม ล้าน สาม หน่วยประมวลผล มือถือรุ่นนี้นะครับจะใช้ ซี พี ยู Dimensity แปดร้อย ยู ขนาดชิป เจ็ด นาโนเมตร การออกแบบ ซี พี ยู ประกอบด้วย แกนหลักนะครับเป็น Cortex เอ เจ็ดสิบหก Speed Clock สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง คอร์ แกนเล็กเป็น Cortex เอ ห้าสิบห้า Speed Clock สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หก คอร์ จี พี ยู ใช้ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สาม ส่วนแรมและหน่วยความจำเครื่องที่วางจำหน่ายในไทยจะถูกลดขนาดลงนะครับจากเดิมเครื่องจีนให้แรมมา หกกิกะไบต์ และ แปดกิกะไบต์ เครื่องที่วางจำหน่ายในไทยจะมีเฉพาะรุ่นแรม สี่กิกะไบต์ เท่านั้น หน่วยความจำก็เช่นกันที่จีนนะครับมีความจุให้เลือกทั้งหมด สอง แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก เครื่องไทยเหลือแค่หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เทคโนโลยีนะครับใช้แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง แต่มีเฉพาะในรุ่นหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ส่วนรุ่นหน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก จะเป็นเทคโนโลยีแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง สี่ แบตเตอรี่ให้มาความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ใช้งานได้นาน สอง วัน หากใช้งานในด้านของการดูวิดีโอ จะสามารถดูได้นานสุดถึง สิบแปด ชั่วโมง ใช้นำทางนะครับได้ สิบห้า ชั่วโมง และเล่นเกมได้นานสุด สิบเอ็ด ชั่วโมง รองรับ fast charge สิบแปด วัตต์ ชาร์จแบต สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สามสิบ นาที พร้อมอะแดปเตอร์ภายในกล่องนะครับ ไม่ต้องซื้อแยก จ่ายไฟได้สูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ห้า มือถือรุ่นนี้จะมากับหน้าจอแบบ Dot Display นะครับ ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ครอบทับด้วยกระจกกันรอย Gorilla Glass เวอร์ชันห้า เป็นหน้าจอช่วยถนอมสายตานะครับ มาตรฐาน ที ยู วี Radiant และรองรับระบบ วาย วาย แอล หนึ่ง ของ Netflix อีกด้วย สำหรับรับชมภาพยนตร์ความละเอียดสูง หก ระบบเสียงของมือถือรุ่นนี้นะครับ จะให้มาเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ ช่วยให้การฟังเพลงนะครับ เพราะมากยิ่งขึ้น มีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ Blaster สำหรับกดสั่งงานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน รองรับระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับการชำระเงินนะครับ ผ่านระบบ เอ็น เอฟ ซี และตัวเครื่องมือถือรุ่นนี้ผ่านการเคลือบสาร nano coating จึงมีคุณสมบัตินะครับในการป้องกันฝุ่นและละอองน้ำ ระบบการเชื่อมต่อจะรองรับการใช้งานด้วยกันทั้งหมด สอง ซิมนะครับ หาซิมเป็นแบบ Triple Slot สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอก เอช ดี Card ได้ รองรับการใช้งาน Duo ห้า จี และ สี่ จี นะครับ Standby พร้อมกันทั้ง สอง ซิม Wi-Fi รองรับคลื่นความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง รองรับการนำทางด้วย จี พี เอส ระบบการ Android นะครับจะเป็นเวอร์ชันสิบ และครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชันสิบสอง การมาจำหน่าย Redmi Note เก้า ที ห้า จี นะครับ จะเริ่มเปิดขายอย่างเป็นทางการ สิบหก มกราคมนี้เป็นต้นไป ผ่านเว็บไซต์ เจ ดี Central นะครับ แบ่งออกเป็น สอง รุ่น รุ่นเริ่มต้น แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นแรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สีตัวเครื่องมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง สี มีสีม่วงและสีดำ ส่วน Redmi เก้า ที สี่ จี นะครับ เริ่มวางขาย สิบห้า มกราคม มี สอง รุ่นเช่นกัน รุ่นเริ่มต้น แรม สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่นแรม หก กิกะไบต์ หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีสีเครื่องให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะครับ ดำ ฟ้า เขียว และส้ม ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารมือถือรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ หากว่างวันไหนเดี๋ยวมีมาอัปเดตแน่นอน